สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนฝึกโยคะในกลุ่มท่าเปิดสะโพกกันนะคะ เป็นเปิดสะโพกกลุ่มท่าแล้วก็อยู่ในท่านั่ง ท่านี้นะคะ ท่าในภาษาสันสกฤตคือบัดดาโกนาสนะ หรือเจ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษของเราที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือ Butterfly Pose ค่ะ ท่าผีเสื้อ คราวนี้ในกลุ่มท่าผีเสื้อนะคะ ในซีรีส์ของ Ashtanga เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองรูปแบบคือ A กับ B เดี๋ยวนี้นำจับมาทำให้ดูทั้งสองท่าเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ เราเริ่มจากเรานั่งแบบนี้ให้ได้นะคะ เรานั่งแล้วเราเปิดสะโพก อันนี้ที่เปิดสะโพก เปิดขาหนีบของเราออกมานะคะ ดูว่าได้แค่ไหน ถ้าเราตึงนะคะ บางทีเราอาจจะได้อยู่แค่นี้นะคะ ถ้าเราตึงก็คือเราจะไม่เปิด ไม่สามารถเปิดขาให้แบนราบลงไปกับพื้นเสื่อหรือพื้นได้นะคะ แต่ถ้าได้ก็คือค่อยๆเปิดแบบนี้ วิธีที่เราจะค่อยๆฝึกให้เปิดให้เกิดการ control ในการเปิดได้ก็คือนำให้เห็นด้านข้างถ้าเราจะทำแบบนี้ค่ะ ช้าๆเบาๆนิ่งๆนะคะ ค่อยๆทำกับร่างกาย เพราะเราจะตึงมากๆที่ขาหนีบถ้าเราตึงและไม่ไหวนะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆเป็นการเหมือนกับที่เราจะได้ยินทั่วไปว่าจะเป็นการวอร์มร่างกายก่อนจะเป็นการวอร์มก่อนว่าเรา ได้แค่ไหนตึงแค่ไหนแต่นำจะบอกทุกคนเลยว่าให้เราให้เราเนี่ยทำบ่อยๆให้เราทำทุกวันนะคะ ขากล้ามเนื้อเราจะเปิดแล้วมันจะมันจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆในท่าที่หนึ่ง คือหลังจากที่ไม่ว่าเราจะได้แค่ไหนเราจะอยู่แค่นั้นเช่นบางคนถ้าตึงแล้วเปิดได้แค่นี้ก็เปิดแค่นี้นะคะ เราจะเปิดเท้าเราออกนะคะเท้าจะไม่ ลู่แบบนี้นะคะจะเปิดออกมาค่ะเปิดออกมานะคะ คือเปิดแบะตัวเท้าให้เราเนี่ยเห็นเท้าด้านล่างของเราออกมานะคะอันนี้เป็นการฝึกเริ่มแรกเลยนะคะคือในการฝึกให้ เส้นหลังเท้าเรายืดนะคะเส้นหลังเท้าหลังเท้าเราคืออยู่ในส่วนนี้นะคะเขาจะไม่ยืดเลยถ้าเราไม่เคยออกกำลังกายหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของร่างกายให้มันยืดได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ท่า A ค่ะบัดดาโกนาสนะในท่า A นะคะหายใจเข้าลึกๆตอนนี้นำเปิดตัวเท้านำด้วยนะคะแล้วหายใจออกสังเกตแขนนำนะคะแขนนำเนี่ยจะใช้กดขาลงไป แล้วค่อยๆยืดลำตัวลงมาเป้าหมายของท่านี้คือ คางแตะพื้นนะคะยืดแขนเราใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการกดลงไป กดขาลงไปเพราะฉะนั้นใครที่เปิดไม่ได้อยู่ได้แค่นี้ก็ใช้เจ้าแขนเนี่ยแหละค่ะ กดลงไปนะคะค่อยๆไปเพราะว่าท่านี้เวลาทำแล้วมันจะตึงตึงมากๆเลยตึงแล้วก็เจ็บขาหนีบมากเพราะฉะนั้นใช้ฝึกโยคะแล้วใช้ฝึกให้เป็นในรูปแบบของ body sensing คือฝึกแล้วดูตัวเองไปด้วยว่าฉันทำได้แค่ไหนแต่ทุกคนก็คือต้องต้องฝึกนะคะเพื่อเปิดเพราะว่าถ้าไม่เปิดเลยสมมติเราตึงเราก็จะอยู่ได้แค่นี้ เราก็จะทำได้แค่นี้ของตัวเราแค่นี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแล้วร่างกายก็ตึงไปเรื่อยๆนะคะท่า B ค่ะ ท่า B คืออยู่ที่เดิมแต่เป้าหมายเนี่ยคือไม่ได้อกเอาอกแตะแล้วแต่จะเป็นเอาหน้าผากแตะดังนั้นหมายถึงว่าท่านี้ต้องทำอะไรท่านี้คือต้องโค้งหลังถูกไหมคะเราต้องโค้งหลังน้ำก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงที่สุดของท่านะคะแต่ว่าน้ำก็ทำต้องเพราะว่ามันเป็นเป็นท่าอยู่ในซีรีส์ที่หนึ่งนะคะอยู่ใน Primary Series คือยังไงก็ต้องทำแล้วท่านี้คือดีกับร่างกายมากเราได้โค้งหลังในรูปแบบนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวน้ำใจ ให้ดูนะคะ present ให้ดูหายใจออกน้ำโค้งค่ะเหมือนเดิมนะคะ นำกดลงไปแล้วค้าง สาม สองหนึ่ง คลายช้าๆเห็นไหมคะสองท่าท่านี้แบบมันจะตึงมากๆเลยสำหรับคนที่หลังตึงแล้วแล้วต้องมาทำท่าโค้งอะไรแบบนี้อีกเนี่ยมันจะตึงมากๆเลยมันเป็นท่าที่แบบ น่าทำอะค่ะสำหรับคนตัวตึงนะคะวันนี้นำพอดีนำเจอคนที่ตัวตึงมากๆนำก็อยากจะรู้สึกว่าเออเราจะแก้ไขความตึงยังไงนะคะหลังจากนี้ สังเกตโยคะจะมีท่า counter pose ที่เป็นถ้ามีการเปิดสะโพกแล้วก็จะต้องมีการปิดสะโพกถูกไหมคะ ท่าปิดสะโพกของเจ้านี่นะคะนำให้ทำท่านี้ค่ะอัดดามัสเยนทราสนะในท่าเต็มนะคะเขาจะอยู่ใน secondary ของ อ่าของแอชชังกานะคะว่ามันมีท่าเต็มยังไงมันจะไม่เหมือนที่เราเจอว่าเราจะต้องเอามือมาใช่ไหมคะอ่าขัดขานะคะขา ขา แรกจะใช้ขาไหนก็ได้นะคะอยู่ด้านล่าง ขวาล่างซ้ายบนอย่างเงี้ยนะคะสมมุติ แขนข้างที่ขัดเนี่ยคือแขนฝั่งตรงข้ามกับขาเป้าหมายของท่าสังเกตเท้าบนที่นำเข่าตั้งนะคะ เอาแขนมาขัดเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย พับมาเพื่อจับปึ๊บ เป้าหมาย เท้าล่างที่อยู่ติดพื้นเราจะไม่ยกแบบนี้เราจะไม่เหวอขึ้นมาแบบนี้นะคะไม่ยก กดลงไปออกแรงกดที่พื้นนะคะยืดมือด้านนี้ค่ะ บิดกลับมาเพื่อจับ นะคะแล้วหน้าหันไปมองฝั่งไหล่ค่ะ สาม สอง หนึ่งคลายอันนี้เป็นท่าปิดสะโพกเวลาที่เรา ฝึกท่าแรกเมื่อกี้บันดาโกนาเปิดสะโพกไปแล้วแล้วเราก็มีท่าปิดสะโพกนะคะ ฝั่งนี้ค่ะเหมือนกันขวาแล้วซ้ายซ้ายแล้วขวานะคะ วิธีจำง่ายๆเข่าไหนก็ตามอยู่ล่างเข่าใดก็ตามอยู่ด้านบนไม่ต้องซีเรียสเพราะเราต้องทำสองข้างอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นนี้จะเป็นขวาฉะนั้นเราก็ใช้มือซ้ายขัด ขัดดูตั้งแต่เริ่มแรกของเราเลยว่า ตอนเราขัดเนี่ยเราขัดได้แค่ไหนนะคะ ยังไม่ได้เริ่มแรกมันจะมีคนสำหรับเคสของคนที่ตึงมากๆเลยนะคะตึงมากๆแค่หมุนกลับมาจับเข่า ตึงมากๆถ้ายังไม่ได้เลยสมมุติว่ามือห่างจากขามากมากมากเลยนะคะ ตั้งแค่ตั้งขึ้นมาแล้วบิดตัวให้ได้เป้าหมายของท่านี้คือเวลาบิดตัวแล้วเนี่ยให้อกอ่ะหลุดออกมาจากขาหลุดยืดออกมาแบบนี้เลยค่ะบิดเบอร์นี้เลยนะคะบิด ท่านี้สำหรับคนที่ตึงก็จะก็จะแน่นมากแล้วเวลานำเคยดัดน้องคนที่ตัวตึงเนี่ยเขาจะแน่นมากๆเลยนะคะ ก็ต้องค่อยๆไปค่ะเพราะทุกอย่างทุกท่ามันก็มีทางแก้ของท่านั้นว่าเราจะคลายท่านั้นคลายตัวเราเองจากท่านั้นได้ยังไงนะคะซึ่ง น้ำจะเจอมาแล้วแทบจะทุกรูปแบบของรายการคนตัวตึงนะคะดังนั้นมันทุกท่าค่ะนำบอกเลยว่ามันมีวิธีแก้ขอให้เราได้เห็นร่างกายเราว่า มันตึงแบบไหนอย่างไรนะคะแล้วนำจะใส่ท่าที่เป็นท่าแบบแก้ท่าโฟลว์ลงไปให้นะคะเวลาที่ร่างกายเราตึงนะคะมันจะ เจ็บปวดมากไปทั้งตัว นำเคยเจอเคสที่ว่าเวลาตัวตึงทั้งตัวทั้งเส้นหลังเส้นคอบ่าไหล่เนี่ยเขาจะปวดเมื่อยเนื้อตัวมากเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักโยคะนะคะแต่พอเรารู้จักโยคะแล้วเนี่ยเราเอาโยคะนำบอกได้เลยว่าทุกท่าของโยคะค่ะแก้ไขความเมื่อยความตึงความติดขัดต่างๆของร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะดังนั้นมาฝึกโยคะกันค่ะอ่าท่านี้นะคะ บิดแบบนี้ใครจับไม่ไหวตั้งแขนใครจับไหว step ที่สองเริ่มไปที่เข่า ใครจับได้แบบต้องการมาท่าเต็มก็ จับเท้าแล้วบิดนะคะศอก ไม่เปิดแบบนี้นะคะหมุนกลับมานะคะหมุนเล็กๆหมุนเล็กๆกลับมาไม่ให้ข้อศอกเราแด่นออกไปนอกเหมือนเดิมมือด้านนี้ดำอ้อมหลังเพื่อมาจับขาแล้วนำบิดหน้าเพื่อมองไหล่ฝั่งนี้นะคะท่านี้เป็นการบิดตัวทั้งแผงทั้งกระบี่เลยค่ะอัดดามัสเยนทราสนะนะคะท่านี้เป็นท่าที่นำ จะให้ทำเป็นท่าแก้เวลาที่เราทำบัดดาโกนาเวลาที่เราเปิดสะโพกสำหรับทำท่าผีเสื้อไปแล้วนะคะท่านี้คือปิดสะโพกกลับมา อันถ้าในโยคะหลักการก็คือจะเรียกว่าเป็นกลุ่มท่า counter pose นะคะหลังจากหลังจากท่านี้ไปแล้วเนี่ย counter pose ท่าแก้ของท่านั้นนะคืออะไรนะคะส่วนใหญ่ท่าที่จะมีท่าแก้เช่นท่าเปิดสะโพกก็ต้องมีปิดสะโพกนะคะท่ายืดขาไปแล้วก็ต้องมีงอขากลับอะไรแบบนี้ค่ะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะเวลาเราฝึกเนี่ยเราแค่ทำตาม step เขาไปเราก็จะตัวไม่ตึงตัวไม่แบบไม่ยืดแล้วมันแบบดึงกลับมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างจะไปตาม flow ของมันลองฝึกโยคะกันดูค่ะสำหรับวันนี้เป็นสองท่าที่เป็นท่านั่งนะคะเราก็ยืดคลายร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยเรามาฝึกโยคะกันเป็นประจำสม่ำเสมอให้กับร่างกายเราในทุกๆวันกันนะคะสวัสดีค่ะ